ลูกอึ่งก็มีบ่
โอ้ย นี่ก็น้ำบกปลามันบ่ใหญ่
โอ้ เอา สำบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้อยก็ลงมาอีกแล้วเด้อจ้า ลงมาเอาเต่านำพ่อเฒ่าผงเด้อพี่น้องเด้อ นำลุงผง มีผู้ใจบุญเพิ่นก็โอนมาให้ 200 บาทหนึ่งดอกพี่น้อง เพื่อหักค่าโอนนำ แล้วก็เหลือแต่บ่ฮอดแสนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิเอาเต่านำลาวไปปล่อย แม่น้อยก็อยากปรึกษานำว่า อันเฮาสิไปปล่อยอยู่หม่องใดดี เพิ่นเป็นเต่าโคกหรือว่าเต่าน้ำบ่ บ่ลุงผง ฮะ เต่าน้ำบ่นี่ น้ำแล้วเฮาสิเอาไปปล่อยอยู่น้ำคลองมันสิบ่ตายบ่
ตาย เจ้าอยู่น้ำเลิก
เย็นเราหลายๆ รถท้องเย็นเราเต็มๆ เลยเด้อ ลิกแก้วก็เย็น
มันขึ้นก็มันขึ้นไปตามตะพังนั่นล่ะ
มาเอาแม่น้ำคลองใด
เออ
เออ สิปรึกษา FC แล้วเอาลงมาเต่านั่น ฮะ มันหยังเกาะ 400,000 จะได้เงินบ่ได้ฮอดแสน
โอ้
เอา เอา เสียไว้เฮ็ดเพียง เออ พอทอง ลุงพงเด้ เฮากับแบ่งกาแฟนมเย็นให้เรากินนำ แก้วเก่าหั่นแหละแซ่บ หัดให้ข่อยเด้อทองเด้อ เอาเย็นนั่นไว้ของเจ้ากันเนี่ย
มันเวิร์นอยู่
เต่าพี่น้องเต่า โอ้ย ควันควัน มาพี่ พ่อเจ้าพงมาพี่
เออ
เอาน้ำออกก่อนเนาะ
เออ บ่นี่ โอ้ย น้ำมันก็สิเอามันไปแล้วก็
เออ สิเอาไปปล่อยได้ ว่าสิไปปล่อยอยู่บึงหรือว่าอยู่ห้วยดีวะนี่ บ่ลุงพง
อยู่บึงก็ได้
บึงเอาเนาะ
เออ
อันนั้นได้อยู่หนองโกมนี่เนาะ
เออ
เหมาะบ่ เจ้าว่า
โอ้ ไปปะอยู่หนองโกมเลย
เออ
เหมาะแหละ
หนองโกมเอาเนาะ เด้พี่น้อง สี่โต เพิ่นก็ฝากเงินมาน่ะ 200 บาท 200 บาท เพิ่นก็หักค่าโอนไป ก็บ่ได้ฮอดแสนกีบดอกพี่น้องเอ้ย เงิน 200 บาทนั่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิเอาไปปล่อยอยู่บึงเอาพี่น้องเอ้ย อยู่บึงอยู่หนองโกมเอาเนาะ เอาทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
ลงมากับน้องทองคือเก่า แซ่บบ่ลุงพง กาแฟน่ะแซ่บบ่
แซ่บแล้ว
เอาสบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง
เออ เพิ่นสิปล่อยเด้อ เพิ่นบ่มีเงินใช้ฮะ บ่ใส่น้ำก็บ่ตายเนาะ
โอ้ ใส่น้ำมันลอยจะแก้วแล้ว
บ่ เอามาเถิดนะ สิไปไส โอ้ย เกี่ยวมาได้ เออ เออ เอาคุตัวนั้นออก เทน้ำก่อน เกี่ยวกับ เออ มีผู้ใจบุญเพิ่นว่าอยากปล่อยเต่าเด้อจ้าแม่น้อย เพิ่นทักแชทมา เพิ่นเห็นมื้อนั้นว่าเห็นพ่อเฒ่าพงลดราคาแล้ว เพิ่นก็เลยทักแชทมา เพิ่นก็โอนเงินมา ก็สิมาให้แม่น้อยเอาเต่าไปปล่อยหั้นนะ เอา เฮาก็สิให้เงินพ่อเฒ่าพง เฮาเอาเต่าไปปล่อย เอาใส่รถทอง
ก็เลยไปเฉยเลยเต่า
เต่าสิได้เป็นอิสระแล้วบัดนี้เนาะ นี่ เออ เอาใส่ สี่โตพี่น้องเอ้ย สี่โตเด้อจ้า สี่โต
ตัวนี้เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
เฮาสิไปปล่อยอยู่บึงหรือว่าอยู่น้ำคองดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า แม่น้อย อันอย่าไปปล่อยอยู่อันน้ำคองเด้อ ย้านว่าเป็นเต่าเคิ่งบกเคิ่งน้ำเนาะ เนาะ แม่นบ่ลุงผง ไปปล่อยอยู่อันน่ะบึงหะดีก่อนเนาะ หนองโกมหาพอดีเลย เอาใส่คุนี้ ปากแดนหอย เออ หย่ำกินกาบหอยอยู่นี่
เปลือกมัน เอายังขาดมันอยู่
เออ สี่โต
ใส่น้ำบ่
บ่ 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 เอา เต่ายังอยู่เทิงบกซ้ำเนาะ มันสิไปตายเฮ็ดเพียง แม่นบ่ แม่นบ่ลุงผง
เออ
เอาเงินให้ลุงผงก่อนพี่น้อง
เคยเอาขึ้นไปปล่อยแบบนี้
มา
เออ มา
ใบ 50 นำ เออ เอา โอเคบ่
เออ โอเคแล้ว เต่าสี่โต
<laughs>
แม่น้อยจะไป
เอาไปปล่อย
เออ เอาไป
พุ้นผู้ใจบุญพุ้นซื้อนะ บ่แม่นข่อยดอก ข่อย คันข่อยซื้อนะ 50,000 กีบแล้วข่อยซื้อ เพิ่นสิได้เป็นอิสระเลยเด้อจ้าพี่น้อง เต่าเฮาก็ แม่น้อยก็อยากถาม FC ว่าสิไปปล่อยอยู่นั่นน้ำคอง หรือว่าสิไปปล่อยอยู่บึง หากธรรมดานะเฮาต้องไปปล่อยอยู่บึงอะดีเนาะ บึงหนองโกมนั่นล่ะเนาะ
เออ บ่อนมันใหญ่ก็มันไข่แถวนะ
แม่นแหละ เฮ็ดอีหยังกินนั่น
โอ้ ลูกฮวกอยู่
โอ้ ลูกฮวกเราพี่น้อง อันนี้บ่ของกินฮะ
เออ
ลูกฮวก ลูกฮวกเราอะ เราอุลูกฮวก
ว่าขึ้นไป มันบ่มีน้ำเลย โอ้ย จะมันบืนได้
มันบืนบ่
โอ้ บืนแล้ว
ก็เอาน้ำใส่ละทองสิเป็นหยัง ฮะ บืนติ
เออ
เอาคือว่าซั่น
บืนมันดองออกเลย
ดองบ่
เออ มันบ่มีน้ำอยู่บ่ได้
อ่ะ เต่าน้ำหรือเต่าโคกซะนี่ฮะ
ก็เต่าน้ำ มันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำ
เออ บ่มีน้ำมันก็ไปเลยเต่า
บืนหนีบ่
โอ้ย ก็หาลงน้ำพุ้นแหละ
เออ สิเอาเต่าไปปล่อยแล้วจ้าพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก คราวเดียวหนึ่ง
เออ
เอาสิใส่อันน่ะ เฮาใส่กระติกแล้วเฮาอัดฝามันได้แล้วว่ะ
เออ ได้แล้ว
คราวเดียวหนึ่งเนาะ เฮาฮอดพุ้นเฮาก็ปล่อยเลยเนาะ ฮอดหนองโกมเฮาก็ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย เด้ เอาน้ำใส่แล้วก็เด้ เด้ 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 บ่แม่นน้ำบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ พ้อแล้วพัดว่าดีดดาวๆ นี่พ้อน้ำเนี่ยเนาะ
บืนจะแซวแหละ
เออ เต่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยว่าเด้อนี่เด้อ หั่น พ้อน้ำแล้วพัดว่าม่วนซื่นไปหมดเลยนี่หั่น
เออ มันอยู่ในน้ำ
เต่าอยู่ในน้ำข่อยว่าเนาะ เห็นอยู่ไสล่ะ อัน
โอ้ย
ใส่เต่า
ขึ้นมานี่ เอาไม้อีกก็ได้
มีอีกบ่
นี่แหละมันขึ้นจากห้วย
เต่าอยู่ในห้วยซะเนาะนี่เนาะ
เออ
น้ำแบบนั้นมันอยู่ในแบบแถวภูแถวน้ำมันนะ
เออ
แถวภูน้ำภูในนะ
เออ
นี่
เออ เออ โอ้ โอ้ย หิวข้าวแฮงบ่น่ะ
เออ เอา
เอากินกาแฟใส่น้ำเด้
เออ จะได้กินความเย็นๆ ก่อนนะ นั่นมันมีน้ำแล้วครับ
มีน้ำพัดว่าซื่นรถเนาะ
เออ
โดย
หาเดนะมันซื่นแล้วเขาว่าไปปล่อยอยู่น้ำคลองก็สิบ่ตายดอกเนาะ
บ่ตายดอก มัน
ตาย
มันกว้าง มันใหญ่นะ มันลอยสะดวก
มันใหญ่ปลาโตมันใหญ่เต่านี่
เพราะ
เออ
เอาเต่าสิ เอาเต่าไปปล่อย เอาขึ้นรถได้บ่เต่านี่ลุงพงษ์
มันสิเป็นจังสิบ่ได้วะ
บ่ช่วยบ่
เต่าใส่สิบ่ออกขึ้นรถบ่ได้
เอาบ่จักแล้ว ย่านว่าอัน อย่าเอา โอ้ย อย่าเอาเต่าขึ้นรถ
คนเราก็จะขี่รถนั้น
เอาเต่าขึ้นรถนี่มันสิบ่ช่วยบ่พี่น้อง
โอ้ สิช่วยเสีย
เออ คันว่าช่วยเลยสิไปปล่อยแถวห้วยแถวฮ่องนี่ได้เนาะ
เขาเว้า เขาเว้าให้
ถามพี่ถามน้องเด้อพี่น้องเด้อ บอกแหน่เด้อจ้า บอกแม่น้อยแหน่
แพ้ไผจะว่าไปแพ้เต่า หาเลี้ยงเต่ามาได้
บ่
ได้หลาย เออ เงินก็หลายนะมัน
เงินก็หลาย เอาคือว่าซั่น
ว่าเงินบ่อยู่แล้วมันยิ่งยืมไผ
เออ
ใช่ มีหาหยัง
เออ แม่นความลาวเว้าได้ซั่น
แล้วเลี้ยงเต่าดีแล้ว
ดีบ่เลี้ยงเต่านี่
ใส่ได้ก็จะกินอยู่แล้ว
เออ เด้ลาวว่าเลี้ยงเต่าดีได้ โอ้ย ฮ้อนเด้
มันไม่ยิ่งมัน ได้กินสองกีบบ่ทุก
เก็บได้เนาะ
เจอกับพุ่น
เออ บ่ให้ออกอะไรได้ แม่นความเจ้าได้
เอาแล้วเขามาเก็บ
เก็บกำมาได้ผู้หญิงได้
หาแต่นอแม่ง เขาจะได้ยังไง
เป็นอิสระแล้วเต่าเอ้ย บัดนี้ฮะ
ได้ไปอยู่ในทะเลนั่นแหละ น้ำคลอง
บึง บึง บึงเอาซะเนาะ
บึงบ่
เอาบึงนี่เด้ ห้วยนี่เด้
บึงหนองโกม
หนองโกมนี่เด้ บึงอยู่หนองโกมนี่พี่น้องเอ้ย มันมีทางหน้า มันบื้นขึ้นได้ บื้นลงได้เนาะ คันน้ำคลองนี่พัด มันเลิกเกิน เขาย่านมันตายคันซั่นนะ
ตาย มันลอยเลย
บ่
มันลอยไปตามน้ำเลย น้ำไหล
ບັນຫາວ່າເຮົາຊິເອົາຂຶ້ນລົດນີ້ ມັນຊິຊວຍ ຫຼືມັນຊິເຮັງ ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເລີຍນີ້.
ວ່າໂຕເລັກ
ຖາມພີ່ຖາມນ້ອງແດ່ເດີ ພີ່ນ້ອງ ບອກແມ່ນ້ອຍເດີວ່າ ເຮົາເອົາເຕົ່າຂຶ້ນລົດນີ້ ເຮົາຊິເຮັງ ຫຼືເຮົາຊິຊວຍ? ຄັນວ່າຊິຊວຍແລ້ວ ຂ້ອຍຊິໄປປ່ອຍຢູ່ແຖວຫ້ວຍ ແຖວບຶງ ແຖວນີ້ເອົາໄດ໋ເນາະ ວ່າຊີ້ຊະ. ຄັນແນວວ່າມັນເຮັງນະ ຂ້ອຍກໍຊິເອົາຂຶ້ນນຳ ເອົາຂຶ້ນແລ້ວຊິໄປປ່ອຍຢູ່ ອັນນ່າ ຢູ່ໜອງໂກມກໍຢູ່ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນຈະກິນ
ໜອງໂກມກໍບັກຫຼາຍໆຫຼັກພຸ້ນແຫຼະ.
ໄປ ໄປສົ່ງບາດນີ້.
ຮະ?
ເອົາໄປສົ່ງບາດນີ້.
ຫິວແຫຼະ.
ເອີ
ລ້ຽງຫອຍເອົາໃຫ້ມັນບໍ່?
ທອງ ທຸບຫອຍມັນເດີທອງ ເດ້.
ບໍ່ ຈິ້ມຕົວນັ້ນທອງ ຈິ້ມໃນຖ້ວຍນະ.
ນ້ຳເຢັນຢູ່ບໍ່ທອງ? ເອີ ນ້ຳເຢັນດີ. ເອີ ຫິວແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຫິວແລ້ວລຸງພົງ.
ຈິ້ມຕົວເກົ່າເອົາໂລດ ຈິ້ມໃສ່ ຈິ້ມໃສ່ຫັ້ນ.
ເອີ ບໍ່ ມັນກິນເບິດບໍ່ລຸງພົງ?
ກິນໝົດແລ້ວ ປາກກິນມັນກໍບໍ່ຍັງ.
ເອົາລົງປະຕູເລີຍ.
ເພິ່ນຊິເປັນອິດສະຫຼະແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເອົາຄືຕົ້ມມັນ. ໂອ້ຍ ເອົາໄມ້ແຂງໆນີ້ກວ່າທອງເອີຍ. ເອົາຊິຈິ້ມຫອຍໃຫ້ມັນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ວ້າວ
ກິນຫອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກິນຫອຍແລ້ວນີ້. ເຈົ້າຈະເປັນອິດສະຫຼະແລ້ວ ມີຜູ້ໃຈບຸນໂອນມາໃຫ້ແລ້ວ ເຈົ້າເປັນອິດສະຫຼະແລ້ວເດີ ເຈົ້າຈະໄດ້ໄປຢູ່ບຶງແລ້ວບັດນີ້ ໄປປ່ອຍເອົາຢູ່ບຶງດີກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຊິເອົາຂຶ້ນລົດ ບໍ່ຈັກຊິເຮັງຊິຊວຍເດີ ຖາມຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນກ່ອນ. ຢ່າ ໃຫ້ກິນເອງ ໃຫ້ກິນເອງທອງ. ແມ່ນ້ອຍກໍຊິຖາມເບິ່ງກ່ອນວ່າເປັນແນວໃດ ຖາມ FC ນຳເດີ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ແມ່ນຫຍັງຜູ້ໃດຮູ້ກໍຄອມເມັນມາຢູ່ໃນຄລິບແມ່ນ້ອຍແຟມິລີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາເຕົ່າຂຶ້ນລົດນີ້ ເຮົາຊິມີເຮັງຫຼືວ່າຊິຊວຍ? ຄັນວ່າຊິຊວຍແລ້ວຊິປ່ອຍແຖວນີ້ເອົາ ແຖວຫ້ວຍແຖວຮ່ອງແຖວນີ້ເອົາ.
ເອົາຄືເກົ່າ
ຄັນວ່າ
ປ່ອຍແຖວລາວ.
ເອີ ເຮົາໄປປ່ອຍຢູ່ພຸ້ນ ດົງກະດິບພຸ້ນ ກໍແລ້ວແຕ່ບຸນແລ້ວແຕ່ດວງເພິ່ນແຫຼະບັດນີ້ຮະ ວ່າຊີ້ຊະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກັບກ່ອນເດີພໍ່ເຖົ້າພົງບັດນີ້. ມັນເປັນອິດສະຫຼະແລ້ວເນາະບັດນີ້ເນາະ ເຕົ່າເປັນອິດສະຫຼະແລ້ວ.
ເອີ ຈະໄດ້ຫາໄມ້ມາອີກ.
ປາໂຕ <laughs> ຈັ່ງຊິຫາມາອີກຕິນີ້. ເອົາ ຫາມາເຮັດພຽງ ໃຫ້ມັນຢູ່ທຳມະຊາດມັນນະນາ ຊິຫາ
ຫາມາຂາຍ.
ເອີ ລາວຫາມາຂາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃຜຢາກປ່ອຍເຕົ່າແລ້ວມາຫາພໍ່ເຖົ້າພົງເນາະ.
ເອີ
ເນາະ ແມ່ນບໍ່ລຸງພົງ? ຕາຍແລ້ວ ຫາມາຂາຍລະວ່າ.
ເອີ ໄປ
ເອີ ຂຶ້ນແວ່ເອົາເດີຄຸນະເດີ ຢືມກ່ອນເດີຄຸນະ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງເດີ. ເຮົາກໍຂອບຄຸນທຸກໄລທຸກຄອມເມັນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງແມ່ນ້ອຍແຟມິລີ.